โอ้พี่น้องเอ๋ยพาผู้เฒ่ามาล้างเห็ด นะครับสวัสดีสวีดัสอีกคลิปหนึ่งพี่น้องได้เห็ดละโงกมาพากันมาล้าง นะครับทำความสะอาดก่อนสิลวกครับดังไฟอยู่บนแล้วมาคลิปนี้พามาเบิ่งเห็ดละโงกได้มาใหม่ๆสดๆนะครับรวมไปถึงอีหยังทั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกหนัง หนังควาย ไม่เป็นหนังงัวพี่น้องหนังควายหนังควายพร้อมกับน้ำผึ้งนะครับ มีจำนวนจำกัดน้ำผึ้งมีหกขวดน้ำผึ้งป่านะครับแล้วก็มีหนังควายนะครับมัดละหนึ่งร้อยบาทน้ำผึ้งนี่ขวดละสามร้อยห้าสิบพี่น้องนะครับเนาะเห็ดละโงก นะครับ เห็ดละโงกโลละสี่ร้อย นะครับล้างทำความสะอาดสิลวกให้พร้อมนะครับเห็ดละโงกเห็ดเพาะ เห็ดเพาะโลละห้าร้อยนะครับตอนนี้มีเห็ดเพาะอยู่ในถังกับเห็ดละโงกอ่ะเบิ่งเอาคลิปนี้พี่น้องนะครับจวดจ้าดเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะได้เห็ดละโงกมาใหม่ๆสดๆพี่น้อง เอามาหอดแล้วพี่น้องครับมาหอดบ้านแล้วเห็ดละโงกครับพี่น้องโอ้ยกะละมังบักไงเลย นะครับ โอ้ยดอกนี่แม่มาโพดเลย ปิ้งต่ำมาเนี่ยดอกเดียวอิ่มหมดเลยนี่ เห็ดละโงก นะครับกำลังเตรียมสีล่างสีต้มสีหนึ่งสีลวกโอ้ บ่แม่นเห็ดเพาะบ่ได เห็ดละโงกนี่สิทำความสะอาดขี้ดินมันหลายพี่น้องนี่ ขี้ดินขี้ดินทั้งนั้นเลยนะครับ ดอกจูมก็มีดอกบานก็มีทับกันอยู่นี่ ต้มน้ำห้อนก่อนพี่น้องนะครับให้ยายแล้วลวกให้ นะครับลวกเอาขี้ดินออกแล้วก็สิแพ็คเป็นถุงถุงละโลนะครับพี่น้องนะครับเห็ดละโงก กิโลละสี่ร้อยบาทนะครับพี่น้องเด้อนะครับกิโลละสี่ร้อยทำความสะอาดให้พร้อมล้างให้พร้อม แล้วก็ สิลวกให้พร้อมนะครับคันบ่ลวกบ่ได้ครับพี่น้องบางทีขนาดเอามาแต่ตลาดแป๊บเดียวนึง เริ่มเหี่ยวละขามันเริ่มมานี่แล้ว เราต้องล้างน้ำทำความสะอาดซะก่อนจึงเอาลง ลวกน้ำร้อนตัวนี้เป็นไข่มันพี่น้อง สิผสมกันไปทั้งไข่ทั้งบานทั้งจูม นะครับ ได้มาบ่หลายพี่น้องประมาณสิบกิโลนี่ละเอาผู้ใดสั่งจองมายังท่าน นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะครับใครอยากได้เห็ดละโงก นะครับทึ่งจูมทึ่งไข่ นะครับตอนนี้กำลังสิทำความสะอาดดังไฟแล้วนะครับสิต้มน้ำร้อนลวกมัน นะครับนี่ เห็ดเพาะกะยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อเห็ดเพาะยังอยู่สี่โล นะครับน้องงัวมีสามครับอยู่นี่นะครับน้องงัวมีสามโล นะครับเห็ดเพาะยังอยู่สี่โลนะครับ แล้วก็มาเสริมทับอีกนั่นก็คือเห็ดละโงกนะครับ ยายแล้วก็ล่างๆอยู่ นะครับล้างดอกใหญ่ๆมันทำความสะอาดขี้ดินขี้ดอนดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ดอกนี่ไหม ปิ้งตำก็สิคัก เห็ดหัวตะมาพี่น้องเห็ดละโงกหัวตะมานะครับแต่ว่าก็ได้ทั้งไข่ทั้งหยังมานำแน่นี่แหละ นะครับผสมผสานกันไป เอาก่อนอื่นก็ทำความสะอาดซะก่อนก่อนสิลวกแพ็กใส่ถุงนะครับเอาเพิ่มเติมมาอีกพี่น้องตัวนี้ เห็ดพี่น้องถามมาอาจารย์ลอยก็เลยเอามานํเลย นะครับหนังข้วยนะครับนี่มัดละร้อยมัดละร้อย นะครับหนังข้วย นะครับมัดละร้อยมีหกเซนนะครับมัดหนึ่งมีหกเซนเซนบักยาวเลยเดี๋ยวสิดึงนี่นี่ดึงให้เบิ้ง นี่นะครับเส้นหนึ่งสีประมาณนี่พี่น้อง นี่ เส้นบักยาวเลยเดี๋ยวผ่านไปก่อนนี่ นะครับเป็นหนังข้วยพี่น้องนะครับ เส้นหนึ่งประมาณซ้ำนี่นะครับพี่น้องความยาว อืมเอาผ่านลงนี่เอา นี่นะครับ หนึ่ง สองประมาณสองคืบนะครับเส้นหนึ่ง มัดหนึ่งมีหกเส้นครับ มัดละร้อยบาทนะครับพี่น้องนี่นะครับหนังควายนะครับ เพิ่นพับเครื่องจังสี่เพิ่นจังมัดง่ายเพิ่นว่า นะครับนี่ อันนี้น้ำผึ้งครับพี่น้องจานลอยเอามาน้ำเตือพี่น้องสั่ง นะครับน้ำผึ้งปลา นะครับขันมีมาจานลอยก็เอามาเก็บไว้เตือพี่น้องอยากได้ก็สิได้ส่งให้เพื่อนน้ำเพราะว่าเอามาเทื่อละสี่ขวดห้าขวดกระเบิด นะครับมื้อนี้ได้มาหกขวด สำหรับน้ำผึ้งปลานะครับพี่น้องนี่ ขี้ผึ้งขี้สมยังเต็มอยู่นี่ นะครับนี่ น้ำผึ้งปลาของแท้นะครับนี่ น้ำผึ้งเขาเจ้าไปหามาเขาเจ้ามาหายใส่ขวด นะครับแต่ว่าจานร้อยย่ามทรงกับใส่ขวดปกติกันมันแตกอันนี้มันขวดแก้วเขาจะเอาใส่มานะครับเนาะ อันนี้คือน้ำผึ้งมีอยู่หกขวดได้พี่น้องเด้อหกขวดขวดละสามร้อยห้าสิบบาท สำหรับน้ำผึ้งแท้ นะครับขวดละสามร้อยห้าสิบบาทบางที่ขี้ดังสมยังเป็นก้อนอยู่นี่ ขี้ดังสมมัน นะครับ ส่วนหนังในมัดละร้อยนะครับมัดหนึ่งมีหกเส้นได้พี่น้องเด้อเส้นหนึ่งก็ยาวซ้ำจานร้อยเบิ้งให้เบิ้งนี่ละบางหันนี่ละนะครับเส้นหนึ่ง นะครับอันนี้บ่แม่นหนังตัด นะครับหนังยาวๆเลยหนังควายนะครับนี่ นะครับมัดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะ นะครับน้ำเพิงขวดละสามร้อยห้าสิบมีหกขวดครับ แล้วก็เห็ด เห็ดละโงกโลละสี่ร้อยนะครับทำความสะอาดให้พร้อม นะครับกำลังล้าง เห็ดละโงก บ่มีแนวนั่ง บ่ย่ายเจ้า เอาหนังมายังตั้งตึงเก้าอี้หน่อย ส่วนเห็ดเพาะ นะครับมีอยู่สี่โลนะครับพี่น้องเห็ดเพาะโลละห้าร้อยครับพี่น้อง นะครับเห็ดเพาะอ่อนมาหากลาง นะครับ โลละห้าร้อยมีอยู่สี่โลครับเห็ดเพาะครับทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับล้างขี้ดินขี้ร้อนออกแล้วนะครับแช่ซองฟิตไว้แล้ว นะครับน่องงัว สามร้อยแปดสิบบาทครับงัวคลอดเองน่องงัวออกเองพี่น้องมีสามโล โลละสามร้อยแปดสิบเด้อน่องงัวเด้อนะครับเหลืออยู่สามโลนะครับเนาะ แล้วก็อู้ยังนี่ลืมอัวอึงหรือว่าหม่ำอึง หม่ำอึงกับมาแซ่ไว้น้ำกัน แล้วเอาให้พี่น้องเมื่อก่อนหม่ำอึงเมื่อเพิ่นสั่งมานะครับ ญาติมันเบิดก่อนก็เลยซื้อมาไว้น้ำ นี่ครับหม่ำอึงพี่น้องอัวอึง อึงผูกข้อตายเขาเจ้าเอิ้นมีอยู่สองร้อยครับอยู่นี่ พอเพิ่นขายสามตัวร้อยนะครับมีอยู่สองร้อยบาทเด้อ จิปม นะครับ <coughs> ปิดไว้ก่อนบาดนี้สิได้มัดหนังนะครับตัวมันแตกก็มีเอาใส่กระสอบมานะครับสิได้มัดใหม่เบิดนะครับ <coughs> นี่ เครื่องน้ำเพิงน้ำก็สิได้ให้ใส่ขวดพลาสติกย่ำทรงนะครับใส่ละผู้ล่างเห็ดซอยมาเถินผู้ใดแน่ล่ะมาล่างเห็ดซอยกัน <laughs> ผู้น่ะผู้นั้นก็กำลังเสื่อมหลังคาอยู่เทิงเฮือน <laughs> มาเอาเห็ดไปแกงแรงเด้อ <laughs> พ่อใหญ่เอ๋ไตอยู่เทิงอย่างเดียวมาแม่มาแม่มาล่างเห็ดมานี่ไปใส่เด้อเนี่ยมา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 คุณนายหน่อยมาล้างเห็ดซอยยายสมหน่อยเร็วพวกเจ้าอันไปเก็บได้บ่สั่นไปเก็บได้บ่คือว่าไปเก็บได้บ่โอ้ยคันว่าว่าส่วนกันไปหาเห็ดใส่เจเองดิเอ๊ะจังได๋ว่าไม่เท่าห้างนี่วะคือบ่มาวะ
นี่ยังหนังสืออยู่บ่คือว่าไปล้างเห็ด
คือจังได้ยินว่าเอ้าเห็ดเห็ดมาแล้วบ่แล้ววะเราสิไปล้างซอยแล้ววะ
แต่คือว่าคือว่า งาน งานว่างงานว่างมาแต่
บ่ได้เอื้อนใส่เราเนาะแต่สิโทรไปอยู่
อ่า
นี่ดอกใหม่ๆจุ่มๆงามๆพี่น้องกำลังมาใหม่ๆเฮ็ดมาล็อตแรกซ้ำปะ
ใส่งานโรงเรียนอืม
เอาล่างล่างล่างจัดการจวดจัด
โอ้
ขี่รถไปเอื้อนไม่ใช่อันเองแค่นี้กระเทือนได้ไปแล้วแวะไปเอื้อนเราได้หันมาเทินว่าสั่นก็สิเฮ็ดอันหนังนี่ขอย่านแมงวันจ่อหนังข่อยนี่
ถุงยางนี่อยู่บ่ได้
ตัวนี้มีแต่ไข่มันนี่นี่เอาไม่เท่าห้างเจ้าจัดการ <laughs> ทางนี้ล้างน้ำแล้วพี่น้องนะครับล้างขี้ดินขี้ดอนออกแล้วทำความสะอาดนะครับนี่ล้างออกแล้วก็สิประมาณนี้บาดนี้ก็สิไปลวกไปลวกเพื่อหยังบ่ติเพื่อบ่ให้มันเน่ามันเปื่อยเวลาส่งให้พี่น้องนะครับเฮาก็สิใส่ถุงนี่ถุงเตรียมมาแล้วถุงกับหนังยางพุ่นน้ำร้อนกำลังเดือดนะครับเดือดแล้วตัวบ่ทันล้างก็มีนะครับตัวล้างก็มีตัวขูดดินอยู่ก็มีนะครับอันนี้สิเป็นไข่มันผสมกันเนาะผู้ลางคนก็จะได้แต่ดอกตุ้มๆพะว่านี่แหละผสมกันไปน้ำพี่น้องดอกน้อยๆเขาจะขึ้นตัวนี้โอ้ยตะเปาะตะเปะอยู่นี่อืมอันนี้คือเฮาล้างดอกใหญ่ก่อนยานมันเปื่อยนะครับบาดนี้จังผสมกันไปน้ำทึ่งดอกใหญ่ดอกน้อยนะครับตึมกันไปนะบาดแล้วก็จังเอามาลวกบาดนี่น้ำร้อนกำลังเดือดลวกแล้วจังเอามาลงถังเก็บไว้พี่น้องสั่งมากก็ส่งเลยใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งไปเลยนะครับใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งไปเลยดอกบานนี่มันล้างยาก
บ่
แต่ว่าดอกตูมสิล้างง่าย
แงบ แงบมึงเห็นหยัง
โอ้ยดอกนี่ไหมพี่น้องเอ๋ยปูปูอยู่นี่มันกำลังมีมารอบแรกนะครับ เห็ดละโงกเหลืองกับมีสมกันมาบ่หลาย นะครับ ทึ่งเหลืองทึ่งขาว
อืมสะกดใบอัน
นะครับแต่ว่ากระดอกกำลังงามๆยังแข็งอยู่ นะครับแต่เฮาก็ล้างทำความสะอาดซะก่อน
เมื่อนั้นกูล้างให้ละปวกกูก็เอาตัวนั้นแล้วหกขา
สิได้ลวก นะครับ
นู่นล้างนี่สะกดไว้แล้วมาล้างตัวในโลนไว้ นี่
ตัวล่างแล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะโอ้ดอกใหญ่ๆเฮ็ดจังได๋มันจังสินี่พาครึ่งบ่
บ่พาบ่ได้
อ๋อโธ่ โอ้ดอกนี่
พา
แข็งดีแข็งดีนี่ดอกนึง เห็ดละโงกสวยๆเลยพี่น้องเอ้ยงามๆเลย นะครับนี่ หอมขนาดว่าคันมันปิ้งนี่อู้ ตำป่นนี่คักเลยนี่ ใส่แมงเคียงพร้อมเนาะได้บ่ฮะ ตำเห็ดละโงกใส่แมงเคียงว่าซั่นเข้ากันบ่ พุ่นยังอีกกะละมังนึงอยู่พุ่น โอ้ยน้ำร้อนกว่าเดือดคักแล้วเด้อ
โอ้ยมันเดือดโลด
อื้อ มาเทใส่บัดนี้มาลวกบัดนี้ กำลังงาม
มันเดือดหลาย เดือดหลายได้หมอยังไงมันเป็นสองเทื่อมันเดือด
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วนะครับบ่เป็นของคอยเอาเห็ดมาก็ต้องเอามาล้างอีก ส่งไปโลดก็บ่ได้มันเปื่อยมันขาด
นี่แนว
มันเน่าพี่น้องก็สิว่าได้นะครับเขาก็ต้องเอามาเฮ็ดให้มัน เรียบร้อยซะก่อนจังส่ง ผู้ลางคนว่าส่งมาสดๆได้บ่ ได้อยู่ครับแต่ว่าบ่วิดโคราชดอกเปื่อยโลดละเห็ดปวกขนาดเท่าล่างเบิ่งติล่ะ โอ้อันเห็ดอันละโงก คันเห็ดปวกยังพอว่ายังพอทนอยู่ มื้อนี้ก็ส่งไปให้สองกิโล
ไปถือน้ำมันเรียวเลยได้ละงู
นะครับ เห็ดละโงกเนี่ยมันเปื่อยไว้
มันบ่ถือแห้งคักแห้งเปื่อย
นะครับข้าวเดียว เคยส่งไปแล้วตะกี้นั่นโอ้ยจะเป็นแนวใดสนอ อ่ะโอเค เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับใครอยากได้อันไหนก็สั่งมานะครับจานร้อยสีส่งให้นะครับแอดไลน์มาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นั่นละครับ
เห็นอยู่บ่อัน
นะราคาก็บอกเบิดละละอยู่ในคลิปนี่ละเบิ้งคลิปนะครับ
ไปทุกมาซื้อไป
เบิ้งคลิปฟังไปนำเด้อพี่น้องเด้อจานร้อยบอกราคาอยู่ในคลิปนี่ละนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ ผู้ลางคนโทรมาเด็กๆดื่นๆบางที่จานร้อยบ่ได้รับเด้อพี่น้องเด้อ
เขาไปใช้
คันนอนรับแล้วนะครับเนาะ
เนาะใช้ขี้เอา
เอาแอดไลน์มาทักมาทางไลน์ดีกว่าง่ายกว่า นะครับ โอเคจัดไปครับมื้อนี้เห็ดละโงก
ปลากาแฟ
อืม
เฮ็ดปวกปลา